แม่โพศพแม่โพสี แม่นางธรณี เจ้าที่เจ้าทาง ลูกช้าง มาเซ็นมาไหว ให้ออกรวง งอกงาม ให้ได้ พกละโม ก็ ละเปลี่ยนเธอ
แสดเชียร์เขาบอกว่าแสดเชียร์นะคะ สุดยอดเลย กรรมการต้องหนักใจแน่นะคะ โอ้ สวยงามจริงๆนะคะ โอ้โห ยังไม่หมดแค่นี้ยังไม่หมดแค่นี้ นี่มั่นใจนะคะว่ายังไม่หมดแค่นี้แน่นอน นี่แน่เหมือนกับพิธีเปิดของเราเมื่อกี้นี้เลยมีการยิงพลุด้วย
สวยงาม
ยังรับรอง เพลงแน่นอนนะคะสำหรับเพลงม้าสอของเรา แสดงถึงพลังของลูกสุขุมนวพันธ์อุปถัมภ์ โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้กับ SURIYHOTHAI เกรียวกราวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูซิว่าเขาจะมีทีเด็ดอะไรหรือเปล่า
อาจารย์เขียนว่าน้ำตรีทำไมต้องยืนด้วยคะ
โอ้คณะอื่นจะหนาวไหมเนี่ยอาจารย์นิตยาหนาวหนาวร้อนๆเลยมั้งเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ คณะอื่นบอกก็สู้ตายเหมือนกันนะคะร้อนไม่หวั่น สนามเริ่มร้อนหรือยังคะเนี่ยสงสารเท้า อืม อ่า
leader ของเราเป็นญาติกับนกนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องมีเสียงวีดตลอด
ตอนนี้สะบัดกันจนพับหลุดออกจากหัวหมดแล้วนะคะ วันนี้กินนกหวีดเป็นอาหารนะคะ
นี่เราก็ทำเป็น
ใส่เข้าไป โอ้
เดี๋ยวต้องมีอะไรดีๆเพราะว่ามีคนโอ้โหโอ้โห โอ้ท่านี้เนาะ
โอ้
อวสาน
อันนี้ถ้าอวสาน
ใกล้จะอวสาน ยัง อย่า ไปเอาอะไรเยอะ
อาจารย์สุริยาซึ่งเป็นคณะกรรมการบอกว่าชอบมากหน้าเมื่อกี้
ใกล้จะอวสาน
ครูสุริยาแทบจะวิ่งลงไปหานักเรียนเมื่อกี้
อย่าพลาดพิงถึงกรรมการเดี๋ยวนักเรียนว่าลำเอียง
พาดพิงถึงกรรมการไม่ได้
นักเรียนทุกคณะระวังเรื่องเวลาด้วยนะคะ12 นาทีคือมากที่สุดนะคะ ดิฉันนี่จำไม่ได้เลยนะคะเนี่ยใครเป็นใคร
พอนักเรียนแต่งแล้วมันสวยหล่อทุกคนเลยนะคะหรือจะมีแต่สวยๆ
สำหรับSURIYHOTHAIนะคะมีอาจารย์พันวดีแก้มอุ่นนะคะอ๋อรองปิยนุชด้วยใช่ไหมคะแหมไม่น่านั่งเชี ชียร์ตาแป๊วๆนะคะ เป็น อาจารย์หัวหน้าคณะสีนะคะแล้วก็ประธานนักเรียนคือนัชชานิติเวชตระกูลนะคะ โอ้ โห
อ่าสวยงาม
จบอย่างสวยงามจริงๆนะคะ
สวย
สำหรับSURIYHOTHAI
อ้าว
ขอเสียงปรบมือให้กับกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ของSURIYHOTHAIอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใช้เวลาไป